ทางผู้นำหลายๆประเทศนี่ก็ไม่ใช่เฉพาะมาประชุมอย่างเดียวนะแวบไปช้อปปิ้งก็มี
ไปเดินเยาวราชก็มา
ค่ะ
ไปอตกก็มี
อา เออ
โอ้
เออก็บรรยากาศก็คึกคักนะฮะการจราจรแน่นอนครับมีการประกาศหยุดงานก่อนหน้านี้บวกกับเสาร์อาทิตย์อีกก็อาจจะดูเบาบางแต่ว่ามันก็หนาแน่นอยู่พอสมควรนะแต่มีประเด็นดราม่าก็คือเรื่องของม็อบที่ลงพื้นที่ไปหวังว่าจะไปยื่นหนังสือแต่โดนเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนสกัดกั้นมีการปะทะกันหลายจุดทีนี้หลายคนก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะแล้วผู้ว่ากทมไปไหนอ่ะทำไมไม่ดูแลพื้นที่เลยทั้งๆที่ในพื้นที่เองก็มีการ ดูแล รับแขกผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองของต่างประเทศด้วยทำไมไม่ออกมาดูแลจนมีการไปยื่นหนังสือถอดถอนคุณชัชชาติออกจากการเป็นผู้ว่าซึ่งแน่นอนมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยไปดูว่าใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเขาว่ายังไงกันบ้างครับ
แล้วมีกลุ่มศปปสบอกว่าจะไปยื่น รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยให้ปลดผู้ว่ากทมก็ลองปลดดูสิ ถ้ามึงปลดจะมีม็อบเป็นล้านคนออกมาประท้วงมึงอะรัฐบาลมึงก็จะอยู่ไม่ได้ ก็ลองปลดดู คือน้องๆพวกนี้มันก็
นี่คือไม่ยอมให้ปลดผู้ว่าชัชชาติ
เออ
อ่า
ลีน่าจังจันจ่าหรือว่า
อยู่ทีมชั้นชัชชาติ
ใช่ครับผมนะฮะเมื่อก่อนแกก็เคยลงสมัครผู้ว่าเหมือนกันนะคุณลีน่านะ
ใช่
ค่ะ
นะตกน้ำตกท่าไปก็มีเหมือนกันนะฮะ
ทำไมจำได้ช็อตเดียวล่ะพี่
เอา
นโยบายคืออะไรก่อน
เอาก็หลายอย่างอยู่นะแต่แกทุกวันนี้แกก็ช่วยคนนู้นคนนี้ตลอดอ่ะโดยเฉพาะให้ปรึกษาเรื่องของกฎหมาย
เออ อ
ค่ะ
นะหลังๆนี่ก็เริ่มมาวงการ
า
อ่าใช่ใช่
นางงาม
ชอบ
ใช่ไปทุก
เออ
คือเรียนกฎหมายมา
วงการ
นะ คือคุณลีน่าเนี่ยไม่เห็นด้วยนะฮะที่กลุ่มคนที่เรียกว่าศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือว่าศปปสเตรียมยื่นหนังสือถึงกระทรวงมหาดไทยให้ปลดคุณชัชชาติออกจากตำแหน่งผู้ว่าเนื่องจากปล่อยปละละเลยให้มีการชุมนุมของกลุ่มราษฎรหยุดเอเปกแล้วการเคลื่อนไหวก็มีการปะทะกันกับตำรวจควบคุมฝูงชนแถวแถวถนนดินสอด้วยคุณลีน่าจังบอกว่าถ้าคุณชัชชาติโดนปลดจะทำให้คนสนับสนุนเป็นล้านไม่พอใจออกมาประท้วงผลกระทบตกไปไหนตกไปที่รัฐบาล
อืม
กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวดังนั้นคิดให้ดีๆนี่คุณลีน่าจังออกมาบอกแบบนี้ส่วนพลตำรวจโทอำนวยนิมโนครับอดีตรองผู้ว่ากทมโพสต์ Facebook ส่วนตัวหัวข้อปลดได้หรือไม่ผู้ว่ากทมกับม็อบต้านการประชุมเอเปกสองพันยี่สิบสองสาระสำคัญคือชี้ว่า เมื่อผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนออกจากพื้นที่ขออนุญาตจากการชุมนุมนั่นก็คือลานคนเมืองก็ถือว่าเป็นการทำผิดเงื่อนไขการชุมนุมพร้อมกับตั้งคำถามว่าผู้ว่ากทมรองผู้ว่าที่ลดหลั่นกันลงไปมีหน้าที่รับผิดชอบต้องห้ามปรามผู้ชุมนุมใช่หรือไม่ ถ้ามีหน้าที่แล้วไม่ปฏิบัติอาจเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า เพราะแค่ไลฟ์สดห้ามปรามไม่ให้ผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนตนยังไม่เห็น ที่ตนออกมาพูดก็เพราะเป็นหนึ่งในคะแนนเสียงที่เลือกคุณชัชชาติมาเช่นกัน พลตำรวจโทอำนวยทิ้งท้ายว่าคนที่กล่าวหาตำรวจว่าทำเกินกว่าเหตุทำร้ายประชาชนกลับไปดูเนื้อหาพรบชุมนุมสาธารณะให้ถ่องแท้อยู่ดีๆเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบจลาจลจะยกพวกเอากระสุนยางไปยิงใส่ผู้ชุมนุมต่อหน้าผู้ว่ากทมที่ลานคนเมืองหรือเปล่าฮะนี่
อืมเนี่ยค่ะทีนี้ไปฟังทางฝากฝั่งของคุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกทมกันบ้างนะคะท่านว่ายังไงบ้างท่านบอกเอาจริงๆท่านก็น้อมรับทุกความคิดเห็นนะคือยอมรับเลยอ่ะจะทำให้ถูกใจทุกคนมันไม่ได้หรอกส่วนที่คปปสเนี่ยจะไปยื่นหนังสือที่กระทรวงมหาดไทยนะคะให้ปลดออกจากตำแหน่งเนี่ยอันนี้ถ้าทำก็ก็ทำได้เพราะจริงๆแล้วคุณชัชชาติบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยทำอะไรผิดพลาดมันก็สามารถที่จะตรวจสอบได้เลยเพราะว่าเขามาตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะมาจากการเลือกตั้งตรวจสอบได้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะและเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมแจ้งความเคลื่อนไหวกันสักนิดหนึ่งก็จะมีมวลชนคนเสื้อแดงค่ะเปิดเวทีลักษณะเป็นการปราศัยย่อยนะคะในจุดนี้คือหน้าโรงเรียนสตรีวิทยาค่ะบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะใช้หัวข้อว่ากูไม่เอารัฐบาลโจรค่ะประเด็นหลักในการโจมตีรัฐบาลก็คือไม่เอาแหละเรื่องของการไปสลายการชุมนุมด้วยนะคะกับกลุ่มราษฎรหยุดเอเปกของตำรวจควบคุมฝูงชน
อืม
ที่มีการเรียกร้องไปนะคะบอกว่าทำไมตำรวจใช้ยุทธวิธีแบบนี้ทำให้มีคนสูญเสียดวงตาแล้วก็มีคนเจ็บหลายฝ่ายทั้งตำรวจเองก็เจ็บเองเหมือนกันนะผู้ชุมนุมก็เจ็บนักข่าวก็เจ็บด้วยเหมือนกันนะคะผู้ชุมนุมในจุดนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะเขาก็ใช้เวลาในการทำกิจกรรมตรงนี้ประมาณสองทุ่มค่ะถึงสองทุ่มเท่านั้นแล้วก็แยกย้ายกันบ้านใครบ้านมันค่ะ
ค่ะ อืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง